สวัสดีครับวันนี้ร้านเลิศศักดิ์แอร์เลิศศักดิ์แอร์ภาคตะวันออกแอดแอดมินไมวันนี้เรามาติดตั้ง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อ่าวันนี้ทางร้านอาหารนะครับจัดให้ไปสามชุดนะครับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะไอ้ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ นี่ครับตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สองครับ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู อินเวอร์เตอร์นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ทั้งหมดสามตัว นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ แบรนด์นี้เขาขึ้นชื่อ เรื่องการรับประกันอันดับหนึ่งเลยนะครับการรับประกันอันดับหนึ่ง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคอยร้อนกันนะครับตอนนี้เย็นฉ่ำทั่วห้องแล้วครับ อุณหภูมิที่ยี่สิบห้าองศาคอมเดินเบาๆนิ่มๆนะครับเสียงเงียบๆกันไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะครับ ตัวแรกเพิ่งจะเสร็จนะครับเดี๋ยวดูกำลังเก็บเครื่องไม้เครื่องมือกันนะครับ ตอนนี้นะครับนี่นะครับ เครื่องแรกเพิ่งจะเสร็จนะครับ อ่าไม่ใช่เครื่องแรกครับเครื่องที่สามนะครับเพิ่งจะเสร็จนะครับอ่าอันนี้คอยร้อนก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้เราใช้เขาเรียกอะไรโทนดำนะครับโทนดำ โทนดำในการ อ่ารางครอบท่อหรืออะไรเราก็จะเป็นสีดำหมดนะครับ นี่นะครับเขาเรียกโทนดำ อ่าเก็บโทนดำให้นะครับเรียบร้อยไปตามนี้เลยนะครับ อ่าเราเราไปดูตัวหลังสองตัวนะครับ อ่าเราเล่นโทนดำหมดนะครับตอนนี้ ไปตาม สถานสถานที่นะครับ ไม่มีการเก็บเพิ่มครับสถานที่มาไงไปงั้นครับ อ่านี่นะครับ โทนดำให้ครับโทนดำนี่นะครับ โทนดำให้ คอยร้อนเป็นไงครับเงียบไหมครับฟังเสียงนะครับ นี่เปิดอยู่นะครับ ดูใบไม้ อ่า ความความร้อนเงียบ เงียบ สมชื่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แบรนด์นี้ รับกันยาวๆไปนะครับรับกันกันยาวๆเสียงเงียบมากนะครับ อ่าเป็นไงครับโทนดำรางครอบท่อ ประมาณนี้เลยครับ อ่ะดูระยะไกลๆกันนะครับ ดูระยะไกลๆนี่นะครับ ประมาณนี้ครับขาวคงขาวแขวนเราทำให้เป็นอย่างดีนะครับ มาตรฐานโลกกันไปเลยนะครับ อ่า ดูระยะห่างระยะได้นะครับอืม feedback ให้นะครับ เป็นไงครับ อ่าอันนี้เรากันห้อยกันตกหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่เกาะน้อย ก็ ประมาณนี้ครับแน่นหนาทนทานเสียงเงียบ กาวเกิลมีพร้อม ช่างไฟก็ใจดีลงบล็อกไว้ให้เราตรงนี้นะครับโทนดำอีกนะครับ อ่า โทนดำนะครับ ประมาณนี้เลยครับ อ่าโอเค ประมาณนี้เลยครับประมาณนี้เลยนะครับ ดูภายในกันนะครับดูภายในกันนะครับ ดูภายในกันนะครับ อืม เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วครับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือแล้วครับ อ่า ลูกน้องกำลังเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ อ่า เรายังสนใจเรื่องความเย็นนะครับ โอ้โห เข้ามาแล้วมันชื่นใจมากนะครับ อืม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ร้านเลิศศักดิ์แอร์ครับ